สวัสดีครับผู้ชมทุกท่าน คลิปนี้นะครับจะมาสอนการใช้โปรแกรมจำลองการทำงานของ PLC และก็ระบบในการเขียนโดยที่เราไม่ต้องมีฮาร์ดแวร์จริงนะครับ ซึ่งเป็นคลิปต่อเนื่องจากคลิปที่ผ่านมานะครับ EP 02 นะครับที่ผมได้ ทำขึ้นนะครับ โดยคลิปนี้นะครับ ก็จะใช้ตัวระบบเดิม แต่จะเพิ่มเติมมาก็คือจะใช้ตัวการสั่งให้ Output ของ PLC มันทำงานนะครับอีกชนิดหนึ่งนะครับ ซึ่งก่อนหน้านั้นคลิปที่ผ่านมาจะใช้การทำงานของตัว Output ของ PLC ใช้แบบ Self Holding สำหรับคลิปนี้นะครับจะมานำเสนอการใช้แบบ Set Reset นะครับ ซึ่งก็จะมาดูว่านะครับ2วิธีการนี้นะครับมันแตกต่างกันอย่างไรนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับออกมานะครับ ผลลัพธ์เดียวกัน แต่วิธีการเขียนไม่เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ มาดูที่โจทย์ก่อนครับ โจทย์ก็จะเป็นโจทย์เดิมนะครับ ก็คือ ข้อที่ 1 ก็คือถ้ากดปุ่ม PB1 นะครับทำให้หลอดไฟ Operating ติด on นะครับ ก็คือไฟนี้ครับคำว่า Operating นะครับ ที่เราต่ออยู่กับ Output ของ PLC คือ Y0 นะครับติดนะครับ โดยที่ PB1 นะครับจะไม่ให้กดค้างกดแล้วปล่อยปุ่ม PB นี้ครับ PB1 ตรงนี้ ที่ต่ออยู่กับ Input ของ PLC ที่ address X20 กดแล้วก็ปล่อยนะครับไม่ค้างจะทำให้หลอดไฟ Operating นะครับ ติดค้างไว้เลยนะครับ จากนั้นนะครับ เงื่อนไขที่ 2 ถ้าเรากดปุ่ม PB2 จะทำให้หลอดไฟนั้นดับนะครับ off เลยนะครับ ก็เหมือนกันก็คือจะเป็นการกดแบบไม่ค้างตำแหน่งกดแล้วปล่อย หลอดไฟก็จะดับนะครับ ดังนั้นถ้าเรากลับไปที่ step หนึ่งใหม่ก็จะกดปุ่ม P1 นะครับ แล้วก็ไฟ Operating ติดแบบนี้ แล้วก็รอกดปุ่ม PB2 ไปนี้ตลอดเวลา อันนี้คือ เงื่อนไขที่จะ เขียนในวันนี้นะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ สำหรับซอฟต์แวร์ตัวนี้นะครับ ก็จะ จำลองการเขียนโปรแกรม PLC ด้วยภาษา Ladder จากนั้นนะครับก็จะมีการ write to PLC เสมือนจริงนะครับ ให้โปรแกรมที่เราเขียน write ไปหา PLC จากนั้นเราก็จะทำการรันโปรแกรม แล้วก็ทำการ กดปุ่มหรือสั่งให้ Input นะครับ ให้เข้าสู่ระบบแล้วให้ระบบมันทำงานตามเงื่อนไขเราหรือไม่นะครับ โดยที่เรายังไม่ต้องมีฮาร์ดแวร์จริงเลยนะครับ ซึ่งโปรแกรมนี้ก็ ทำให้นะครับผู้ศึกษาใหม่ๆนะครับ ที่ยังไม่มีงบประมาณในการจัดซื้ออุปกรณ์นะครับ สามารถที่จะเรียนรู้ได้ว่า PLC ที่เราเขียนเขียนอย่างไร เวลา write อย่างไรนะครับ แล้วเวลามันทำงานนะครับ มันทำงานอย่างไรบ้างนะครับ เราจะเปลี่ยนแปลงเงื่อนไขอะไรก็ง่ายนะครับ คือเป็นประโยชน์ในการฝึกเบื้องต้นของทุกคนที่จะเรียนรู้การเขียนโปรแกรม PLC นะครับ เรามาเริ่มต้นกันเลยนะครับตอนนี้นะครับเริ่มต้นคือเราก็ต้องไปกดที่ปุ่ม Edit Ladder ก่อนนะครับ ทุกครั้งที่เราจะทำการเขียนหรือแก้ไขตัวโปรแกรมตรงนี้นะครับ เราต้องมาทำการกดปุ่มที่ปุ่ม Edit Ladder ก่อนนะครับ เพราะว่าถ้าเราจะไม่กดนะครับ toolbar ที่ด้านล่างนะครับ มันจะเป็นสีเทาหรือ Disable อยู่ เราจะไม่สามารถที่จะใช้งานมันได้ เราก็ต้องทำการกดปุ่ม Edit Ladder ก่อนผมกดแล้วนะครับ กดปุ่ม Edit Ladder จากนั้นสังเกตว่านะครับ toolbar นะครับด้านล่างนี้ก็จะทำการ Active ให้เราสามารถใช้งานได้ ผมก็จะขออธิบายเพิ่มเติมนะครับ เผื่อบางท่านเข้ามาในคลิปนี้นะครับ ด้านล่างมีคำสั่งอะไรบ้างนะครับ มันจะมี F4 ถึง F10 นะครับ ตรงนี้นะครับเราสามารถใช้short function key ที่อยู่บนคีย์บอร์ดของคอมพิวเตอร์หรือโน้ตบุ๊กเรานะครับ สามารถกดใช้ได้เลยนะครับ F4 ก็คือ convert convert หมายถึงว่าถ้าเรานะครับ เขียนโปรแกรมเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราจะต้องทำการ convert ก่อนเพื่อตรวจสอบว่าโปรแกรมที่เราเขียนนะครับมันถูกต้องหรือไม่ ถ้าไม่ถูกต้องมันก็จะฟ้องให้เราว่ามีส่วนที่มันมีข้อผิดพลาดหรือ error นะครับ ส่วน F5 ตรงนี้ก็คือเป็นหน้า contact นะครับ F6 นะครับ ตรงนี้ก็เป็นการ เปิดนะครับ เรียกว่าต่อเส้นให้เราเนี่ยครับเป็น branch 7 ก็คือเป็น coil 8 ก็ instruction นะครับ F9 ก็คือเป็นการ ต่อเส้นในแนวตั้งแนวนอน นะครับ มาดูครับ เราก็จะมาดูที่โจทย์ ลำดับขั้นที่1นะครับ กดปุ่ม PB1 ทำให้หลอดไฟ Operating ติดนะครับ ตรงนี้นะครับ ในการเขียนโปรแกรมของ PLC นะครับ 1 บรรทัด จะต้องมีอย่างน้อย 2 อุปกรณ์นะครับ มากก็ได้แต่ว่าอย่างน้อย2อุปกรณ์ อุปกรณ์อะไรบ้าง 1 ต้องมีหน้า contact หน้า contact เปรียบเสมือนนะครับ Input ของ PLC เรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นการต่อภายนอกภายในนะครับ จากนั้นก็จะมี coil หรือ Output ของเรา ว่าจะเป็น coil หรือ Instruction เป็นพวก Y เป็น M ได้หมดนะครับ ต้องมีอย่างน้อย 2 ส่วนนี้ แต่หน้า contact คุณจะมีกี่ตัวก็ได้นะครับ จะต่อแบบอนุกรมต่อแบบขนานก็ได้นะครับ Output นะครับ จะมีกี่ตัวก็ได้แต่ว่าต้องต่อแบบขนานเท่านั้นนะครับใครอยากจะเรียนรู้วิธีการพวกนี้ก็ให้ไปศึกษาทฤษฎีเพิ่มเติมนะครับ ว่าการต่ออุปกรณ์นะครับ มันต่อได้ทั้งอนุกรมแล้วก็ขนานนะครับ ฝั่ง Input ต่อแบบอนุกรมแบบขนานก็ได้ ฝั่ง Output ต่อแบบไหนนะครับเดี๋ยวค่อย ผู้ที่สนใจนะครับค่อยไปศึกษาเพิ่มเติมเอาส่วนของทฤษฎีนะครับ แต่ในคลิปนี้เราจะพาทุกท่านมาใช้งานตัวซอฟต์แวร์เลยนะครับ ต่อไปครับผมก็จะเอาปุ่ม PB1 มาก่อน PB1 ก็คือนะครับจะต่ออยู่กับ X20 ผมก็จะเอาหน้า contact มาวางนะครับ ในการวางเราก็ต้องกดที่ บรรทัด จากนั้นเราก็มากดที่นะครับ F5 ผมใช้ ตัวคลิกเอานะครับบางคนในผู้ชมอาจจะใช้ฟังก์ชันคีย์ก็ได้แต่ผมอยากให้เห็นภาพผมจะกดปุ่มให้เห็นครับผมกดปุ่มตรงหน้า contact นี้นะครับ จากนั้นนะครับสัญลักษณ์นะครับหน้าต่าง Enter Symbol ก็จะปรากฏมานะครับช่องแรกนะครับจะให้เรากำหนดว่าเราจะเอาหน้า contact แบบไหน ถ้าเราคลิกดูที่สามเหลี่ยม dropdown ตรงนี้นะครับมันก็จะมีหน้า contact อีกหลายชนิดให้เราสามารถที่จะนำมาใช้งานได้นะครับ ในตัวอย่างนี้ผมจะกำหนดให้เป็นหน้า contact แบบ NO ช่องต่อมาครับเป็นการกำหนดอุปกรณ์ของเราว่า จะให้เป็นอุปกรณ์อะไรนะครับตอนนี้ของเรานะครับปุ่ม PB1 นะครับต่ออยู่กับ X20 นะครับผมก็จะพิมพ์ X20 ครับ จากนั้นก็กดโอเคครับ X20 ก็จะหน้า contact ก็จะไปแสดงที่ หน้าต่างของโปรแกรมเรา ต่อไปนะครับ คลิปก่อนหน้านั้นนะครับผมใช้คำสั่งคือตัวฟังก์ชัน F7 ซึ่งเป็นคอย ฟังก์ชัน F7 นี้นะครับถ้าเป็นคอยคือ เงื่อนไขนะครับต้องเป็นจริงตลอดเวลาหมายถึงว่า x20 นะครับต้อง on ตลอดถ้าเรากลับไปดูคลิปนะครับ ถ้า หน้า contact ไม่ on นะครับ ตัว output มันก็จะทำการ อยู่ตำแหน่ง off อันนั้นคือคุณลักษณะของคอยนะครับแต่ทีนี้นะครับเราจะไม่ใช้หลักการของเอาไม่เอาคอยแล้วไม่ใช่หลักการ self holding เราจะมีวิธีการอย่างไรมาเขียนนะครับ เราจะใช้เรียกว่าคำสั่ง set นะครับคือสั่งให้อุปกรณ์เรานะครับ on ตลอดเลยจนกว่าเราจะมาสั่งให้มัน reset นะครับ ในการใช้คำสั่ง set นะครับเราจะไม่ใช้ F7 แล้ว เราจะใช้ฟังก์ชัน F8 ตรงนี้ครับ คลิกเข้าไปเลยครับ จากนั้นนะครับ ตรงที่ ให้เราป้อนค่าตรงนี้ให้พิมพ์คำว่า set นะครับ set set จากนั้นเว้นวรรคนะครับ และก็ตามด้วยอุปกรณ์ที่เราอยากจะให้ มัน on ของผมก็คือไฟ operating ติดใช่ไหมครับก็คือ Y0 ก็จะพิมพ์ Y0 จากนั้นก็จะกดปุ่มโอเค นะครับ ก็จะเป็นการเสร็จสิ้นนะครับในการเขียน โปรแกรมเพื่อควบคุมการทำงานในบรรทัดที่ 1 บรรทัดนี้ครับผมจะ convert ดูก่อนกันนะครับว่าถูกหรือไม่ convert จากนั้น ตัวบรรทัด0ครับ เมื่อผมกด x 20ผมกดแล้วปล่อยเลยนะครับ ตัวนี้จะมาสั่งให้ Y0 มัน on ตลอดเลยนะครับ อันนี้คือคุณสมบัติของคำสั่ง set ครับ set คือสั่งให้มัน on นะครับ คือ logic ให้เป็น 1 ก็จะ on นะครับ Y0 ก็จะ on ตลอดเวลา เมื่อ Y0 มัน on ครับ มันก็จะต่ออยู่กับ หลอดไฟที่เป็น operating ก็จะ on ตลอดเวลานะครับ อันนี้คือ ข้อที่ 1 ต่อไปข้อที่ 2 ถ้าผมกดปุ่ม PB2 ทำให้หลอดไฟ operating ดับนะครับทำอย่างไรให้มันดับนะครับ เราก็ สั่งให้มัน reset ครับ เมื่อมันเซตไว้ครับ เราอยากจะให้มัน ทำงานให้มันดับหรือให้มันเป็นศูนย์ logic มันเป็นศูนย์ครับ เราก็ต้องสั่ง reset อุปกรณ์คือ Y0 ให้มัน off นะครับ เราก็จะ เพิ่มอีกหนึ่งบรรทัดนะครับ ผมก็จะใช้ มาดูครับ เราใช้ปุ่ม PB2 นะครับ ปุ่ม PB2 จะต่ออยู่กับ X21 ผมก็หน้า contact มาเหมือนเดิมแบบปกติเปิด แล้วก็พิมพ์ X21 จากนั้นนะครับผมก็คำสั่งมาต่อ จากหน้า contact X21 ก็คือผมก็เอาฟังก์ชัน F8 มาเหมือนเดิมครับ ให้พิมพ์คำว่า reset reset นะครับ ถ้า ศัพท์จริงก็ reset แต่ว่าเวลาเราจะเขียนในตัว PLC นะครับของ Mitsubishi เราจะใช้คำว่า RST RST จากนั้นเว้นวรรค ก็ตามด้วยอุปกรณ์ที่เราต้องการที่จะ reset มันนะครับ คือทำให้สถานะ logic นั้นเป็นศูนย์นะครับ หรือ off ก็พิมพ์ y 0จากนั้นก็กดปุ่มโอเคครับ ผมก็จะทำการ convert ครับ ตอนนี้นะครับ ผมเขียนโปรแกรมเสร็จเรียบร้อยตามเงื่อนไขที่ 1 และที่ 2 คือบรรทัดที่ 0 นะครับ ตามโปรแกรมนะครับ ผมกด x 20หลอดไฟเซต y 0ให้ on y 0 on ก็จะทำให้นะครับไฟ operating ติด ถ้าผมมากดปุ่ม pb2 ก็คือ x 21ก็จะสั่งให้ y 0นั้นมัน off ก็จะทำให้ไฟ operating มันดับ เดี๋ยวเรามาลองดูนะครับ ตอนนี้ผม convert เรียบร้อยนะครับ ไม่มีปัญหาอะไร ผมก็จะทำการ write โปรแกรมนี้ไปหาตัว PLC ก็คลิกคำว่า write to PLC รอสักพักนะครับ เมื่อนะครับการ write สมบูรณ์นะครับ ก็จะมีหน้าต่างโชว์ให้เราว่า write complete the simulation will start ก็คือการ write เสร็จสิ้นสมบูรณ์ แล้วก็การจำลองการทำงานก็จะเริ่มต้น ผมก็กดปุ่มโอเค มาดูครับไฟแสดงสถานะที่ตัว PLC นะครับ ตอนนี้ขึ้นไฟสีเขียว แปลว่าที่ตำแหน่ง run แปลว่าตอนนี้ PLC เราพร้อมที่จะทำงานแล้วนะครับ ของจริงก็เหมือนกันครับ เวลาเรา write โปรแกรมเข้าไปเสร็จนะครับ เราก็ต้องโยกสวิตช์นะครับ อุปกรณ์ของ PLC เราไปตำแหน่งของ run นะครับ แล้วก็แล้วแต่ยี่ห้อนะครับ จากนั้นพอไฟก็แสดงสถานะก็จะขึ้นนะครับ เราก็จะสามารถที่จะ ทำการ ทำงานได้ ถ้าเราไม่กด run นะครับของจริงนะครับ ระบบนะครับ เวลาเรากดปุ่มอะไร PLC ก็จะไม่คำนวณอะไรนะครับ ดังนั้นก็จะต้องไปทำการกดปุ่มหรือโยกนะครับสวิตช์ต่างๆนะครับให้อยู่ตำแหน่ง run ตอนนี้นะครับของ Simulation นี้นะครับจะไม่มีปุ่มให้เรากดนะครับ เพียงแต่ว่าพออะไรมาเสร็จมันจะ อยู่ตำแหน่ง run ให้เลยนะครับ คือพร้อมทำงานเราก็มากดปุ่มได้เลยครับ ผมจะกดปุ่มนะครับ PB1 ครับใช้เมาส์คลิกไปเลยนะครับ คลิกซ้าย ไฟ operating ก็ติดนะครับ เห็นไหมครับ ตอนนี้ ผมกดปุ่ม PB1 แค่หนึ่งครั้งแล้วปล่อย เห็นไหมครับว่า คำว่า set Y0 ก็จะ on ให้เลยนะครับ สีน้ำเงินแบบนี้แปลว่าอุปกรณ์ของเรานะครับทำงานนะครับ เป็นอุปกรณ์ขณะทำงานอยู่ ไฟ operating ก็จะติด on ตลอดเวลานะครับ ถ้าผมจะให้ดับ ทำอย่างไร ผมก็ต้องมากดปุ่ม PB2 ซึ่งต่ออยู่กับ X21 นะครับ บรรทัดที่ 2 นี้ก็จะสั่งให้ Y0 มา reset นะครับ Y0 นะครับ ก็จะ off ก็จะทำให้ไฟ operating นี่มันดับนะครับ ผมมากดดูครับ กดปุ่ม PB2 ดับ แบบนี้ ลองดูครับ ผมจะกดปุ่ม PB1 ใหม่ กดปุ่ม PB1 ก็จะ on กดปุ่ม PB2 ก็จะ off อันนี้ก็คือการใช้คำสั่ง set reset นะครับ ในการสั่งให้อุปกรณ์ output ของ PLC ก็จะมี 2 ลักษณะหนึ่งใช้คอย ใช้อย่างไรนะครับ ถ้า ผู้ชมนะครับ ยังไม่เข้าใจก็สามารถกลับไปดู EP ก่อนหน้านี้ได้นะครับ ในการใช้คำสั่งให้ output ของ PLC ทำงานด้วยคำสั่งของคอยนะครับ เราก็ต้องมีการถ้าต้องการให้มันโฮลสัญญาณก็ต้องมีคำสั่ง self holding นะครับ อีกวิธีการหนึ่งคือคำสั่ง set หรือและก็ reset นะครับคำสั่งนี้ก็เป็นอีกหนึ่งชนิดนะครับ ที่จะใช้ได้นะครับ ก็แล้วแต่ใครถนัดนะครับ เพราะว่าแต่ละคนเวลาเขียนโปรแกรมก็จะมีหลากหลายการสไตล์แต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับ แต่ละคนก็อาจจะเขียนไม่เหมือนกันนะครับ เราจะมองที่เป้าหมายของตัว output เราว่าสามารถทำงานได้ถูกต้องตามเงื่อนไขหรือไม่นะครับ บางคนก็เขียนยาว บางคนก็เขียนสั้นขึ้นอยู่กับประสบการณ์ด้วยส่วนหนึ่งนะครับ ทีนี้ผมจะเพิ่ม เงื่อนไขแล้วกันอันนี้ครับ สมมุติว่าผมอยากจะ เพิ่มตัว timer สมมุติว่าผมให้มันติดไฟสีเขียวติดแล้วกดปุ่ม PB1 จากนั้นหลอดไฟ Operating นะครับ ติดสีเขียว ผมให้นับแล้วกัน ให้นับ 5 วินาที นะครับ ให้มันดับเอง หรือผมสามารถที่จะกดปุ่ม x21 ก็ได้ให้มันดับเลยนะครับ หมายถึงว่ามี 2 เงื่อนไข สถานะที่ 3 คือผมสามารถใช้ timer ให้มันดับเองนะครับ3แล้วกันนะครับ ให้ติด เป็นเวลา 5 วินาที ให้ หลอดไฟ Operating ติด เป็นเวลา 5 วินาที แล้วดับ แบบนี้ครับ เราจะใช้ timer นะครับหมายถึงว่า กดปุ่ม PB1 มันหลอดไฟมันติดแล้วมัน on นะครับให้มันดับได้ทำเป็น2กับ1นะครับ กดปุ่ม PB2 นะครับหลอดไฟก็ดับหรือให้หลอดไฟติดเป็น5วิแล้วดับเองแบบนี้ก็ได้นะครับมาดูครับผมจะทำอย่างไรนะครับ เบื้องต้นนะครับเราก็ต้องกลับไปที่ Edit Ladder ก่อนนะตอนนี้เราจะทำการแก้ไขไม่ได้เราก็ใช้ Edit Ladder ครับ คลิกเข้าไป เงื่อนไขที่ 3 นี้นะครับการที่จะให้นะครับหลอดไฟมันติดเวลา 5 วินะครับเราต้องใช้ timer เข้ามาช่วยนะครับ timer นะครับ timer ใช้งานยังไงนะจะมาบอกวิธีการใช้ว่าใช้ยังไงนะครับ เรามาดูครับตอนนี้นะครับบรรทัดที่0นะครับ set y 0 on แล้วผมจะเอาหน้า contact นะครับ หลักการทำงานของ output พวกนี้ครับเมื่อมัน on แล้วนะครับเราสามารถที่จะเอาหน้า contact ของอุปกรณ์นั้นนะครับมาทำเป็นหน้า contact เพื่อนะครับเป็น input ของ แถวที่เราเขียนได้นะครับยกตัวอย่างเช่นผมก็จะเอา y 0มา y 0มาครับ y 0นะครับนี่นะครับ จากนั้นผมจะเอา y 0นี้มาทำการนับครับ มานับ timer ผมก็ใส่ตัวนี้แหละครับ timer ใช้ฟังก์ชัน F7 ครับใช้คอย จากนั้นผมก็พิมพ์นะครับตัว สัญลักษณ์ timer ของ Mitsubishi สัญลักษณ์คือตัว T T นะครับพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่ก็ได้นะครับจากนั้นตามด้วย address ของ timer ที่เราจะใช้นะครับมีตั้งแต่ T0 ถึง T เยอะพอสมควรนะครับต้องไปดูแต่ละรุ่นว่ามีเท่าไหร่นะครับผมจะตั้งเป็น T1 แล้วกัน T1 จากนั้นก็เป็นวรรคหนึ่งครั้งนะครับ เราจะใส่ค่าคงที่ค่าหนึ่งใส่ให้คือเวลาที่นับนะครับ เราจะให้หน่วงเป็น5วินาทีนะครับ หลักการของ Mitsubishi นะครับ เราจะแปลงหน่วยในการหน่วงเนี่ยให้เป็นวินาทีก่อน จากนั้นเราค่อยไปดูครับว่าเราใช้ความถี่ความละเอียดนะครับในการ หน่วงเวลาเท่าไหร่นะครับ ตรงนี้ก็ไปดูทฤษฎีแล้วกันนะครับว่ายังไงนะครับของผมใช้ความละเอียดคือนะครับให้ เสร็จเรียบร้อยนะครับสมมติ5วินาทีให้คูณ10เข้าไป มันก็จะเป็น 50 นะครับ เวลาเราป้อนเข้าสู่ตัวโปรแกรมครับ ก็ K แล้วก็ใส่เลข 50 50 ตัวนี้ก็คือมาจาก 5 วินาทีแล้วคูณ 10 เข้าไปนะครับ เราใส่ตรงๆนะครับมันต้องมีการแปลงก่อนนะครับของยี่ห้อมิตซูบิชินะครับ รายละเอียดค่อยไปศึกษาเพิ่มเติมมานะครับ จากนั้นก็กดโอเคครับ ตอนนี้นะครับ ถ้า Y0 มัน on มันก็จะนับนะครับ ไปถึงเลข 50 50 ของเลขตัวนี้ก็คือ 5 วินาทีนะครับ พอนับครบนะครับ ผมก็สั่งนะครับเอา T1 หน้า contact T1 T1 นะครับ มาสั่ง reset นะครับ Y0 นะครับคำสั่งพวกนี้นะครับ เราสามารถใช้ซ้ำกันได้ครับ set reset พวกนี้นะครับ ผมก็ใช้ฟังก์ชัน F8 ก็พิมพ์ reset rst Y0 นะครับ แบบนี้ ผมก็กด convert ครับ F4 แบบนี้นะครับ สิ่งที่เพิ่มเติมมานะครับ สรุปอีกครั้งหนึ่งครับ บรรทัดที่ 4 กับ 8 บรรทัดที่ 4 นะครับ ผมจะเอาหน้า contact ของ Y0 ที่เราสั่งให้มัน on ครับ มาให้อุปกรณ์ timer หมายเลข 1 นับ เป็นเวลา 5 วินาทีนะครับ แต่เวลาเราป้อนนะครับ เราจะเอา 10 คูณเข้าไปดังนั้นก็ป้อนเลข 50 เข้าไป พอมันนับครบเรียบร้อยนะครับ timer ก็จะมาสั่งให้ตัวหน้า contact ของตัว T1 นี่ครับ มัน on ต้องเลขตรงกันนะครับ อันนี้ตั้งชื่อว่า T1 นี่ต้องเป็น T1 ซึ่งว่าตั้งว่า T10 อันนี้ต้องเป็น T10 เหมือนกันนะครับ พอนับครบเมื่อไหร่นะครับ ก็สั่ง reset Y0 Y0 ก็จะดับนะครับ หรือระหว่างการนับครับ ระหว่างการนับยังนับไม่ถึง 5 วิ เรากดปุ่ม x21 ไฟก็ดับเหมือนกัน แปลว่านะครับโปรแกรมนี้เราสามารถสั่งให้ไฟมันดับด้วยปุ่มเลย หรือสั่งให้มันดับด้วยการหน่วงเวลานะครับเรามาดูครับเสร็จเรียบร้อยผมก็จะ write to PLC เข้าไป write to PLC และเสร็จเรียบร้อยนะครับ ผมก็กดปุ่มโอเคนะครับ ผมจะลองเงื่อนไขที่ 1 กับ 3 ก่อน หมายถึงว่าผมจะกดข้อที่1นะครับ กดปุ่ม PB1 หลอดไฟติดก่อน จากนั้นผมจะให้มันนับ 5 วินาทีแล้วก็ดับเองนะครับดูนะครับ กดปุ่ม PB1 นะครับ สังเกตนะครับ ตัวที่ 1 จะนับไปเรื่อยจนครบเลข 50 ก็คือ 5 วิ จะสั่ง reset อีกเงื่อนไขหนึ่งนะครับ กดปุ่ม PB1 ติด ผมกดปุ่ม PB2 ครับ ก็จะดับเหมือนกันนะครับ แปลว่าสรุปคือการดับของหลอดไฟนี้นะครับสามารถดับด้วย 2 วิธีหนึ่งกดปุ่ม PB2 หรือใช้ ตัว timer นับเวลาให้มันดับเองนะครับ อีกครั้งหนึ่งครับกดปุ่ม PB1 PB1 นะครับใช้ timer นับ ครบ 50 วินาที ดับเองนะครับ PB1 ครับกดปุ่ม PB2 ดับเองนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะมีประโยชน์เพิ่มมากขึ้นสำหรับผู้ที่รับชมนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบเพียงแค่นี้ครับเดี๋ยวรอชมในคลิปต่อไปครับผมสวัสดีครับ